สวัสดีค่ะ มาเจอกับป้าใบพลูอีกแล้วนะคะ บางวันก็ชวนคุยชวนเที่ยวชวนเข้าครัวจิปาถะค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็จะชวนเข้าครัวค่ะ ด้วยเมนูอาหารเจนะคะ จะเป็นเมนูของหลนเต้าหู้ยี้ค่ะ ก็เผื่อเพื่อนๆได้นำไปเป็นทางเลือกอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับอาหารเจ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำและส่วนประกอบกันค่ะ ส่วนประกอบต่างๆนะคะ ก็หาง่ายค่ะ ไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขิงค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาหั่นแว่นแล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ปริมาณการส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็จะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ไม่มีสูตรตายตัว เพราะว่าในเต้าหู้ยี้จะรสชาติจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละยี่ห้อ บางยี่ห้อก็เค็ม บางยี่ห้อก็ พอดี เพราะฉะนั้นจะไม่มีสูตรตายตัว ให้เราทำไปชิมไปค่ะ แล้วก็เพิ่มได้ตามความชอบนะคะ ในส่วนของความเผ็ด ในส่วนของความหวานก็ตามความชอบเลยค่ะ ขิงใบมะกรูด และก็พริกชี้ฟ้า ให้เราแบ่งบางส่วนเอาไว้สำหรับการแต่งหน้าด้วยนะคะ ใบมะกรูดในส่วนของแต่งหน้านะคะ เราก็จะมาหั่นฝอยแบบนี้ค่ะ ก็เป็นชิ้นๆนี้ แล้วก็ นำลงไปหล่นกับเต้าหู้นะคะ พริกชี้ฟ้าก็เช่นกันนะคะ ก็ส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับแต่งหน้า ส่วนหนึ่งก็เอาลงไปปรุงค่ะ ในส่วนของน้ำมะขามนะคะ เราก็นำมะขามไปแช่ ด้วยน้ำอุ่นค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเอาเมล็ดออกนะคะ เมื่อนำเมล็ดออกแล้วเราก็จะมากรองอีกทีนึงค่ะ เพื่อให้ได้เนื้อมะขามที่เนียน และก็ได้กรอง สิ่งที่ตกค้างจากเมล็ดด้วยค่ะ ก็ในการกินเจนะคะ ต่อให้ไม่ได้เป็นเทศกาลกินเจเราก็กินได้นะคะ การกินเจก็คือการละเว้นเนื้อสัตว์นะคะ คือละเว้นชีวิตผู้อื่น ไม่นำชีวิตผู้อื่นมาต่อชีวิตของตัวเรา เต้าหู้นะคะ ก็ให้เราเลือกเอาเป็นเต้าหู้อ่อนค่ะ จะเป็นสีเหลืองก็ได้ สีขาวก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกในการหาวัตถุดิบนะคะ เราก็นำ มาบดให้ละเอียดค่ะ หรือใครจะใช้มือบดก็ได้นะคะ อันนี้จะบดง่ายค่ะ บดง่าย เต้าหู้ยี้เราใช้ประมาณ 3 ก้อนค่ะ ก็นำมาทำให้ละเอียดเหมือนกันนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปด้วยหน่อยนึงค่ะ แต่ถ้าน้ำเยอะเกินก็ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวจะเค็มค่ะ แล้วก็สีจะแดงเกินไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ เปิดไฟกลางก้อนอ่อนนะคะ แล้วก็เทกะทิลงไปค่ะ ไม่ต้องรอให้กะทิแตกมันนะคะ เราก็นำในส่วนของเต้าหู้ลงไปเลยค่ะ หัวกะทินะคะ ให้เราเหลือหัวกะทิเอาไว้หน่อยนึงด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไว้เติมตอนท้ายค่ะ ปรุงรสด้วยมะขามค่ะ อย่าเพิ่งใส่ไปเยอะนะคะ ทำไปแล้วก็ชิมไปค่ะ เพราะว่ารสชาติของเต้าหู้ยี้นะคะ แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะเค็มมากหรือเค็มน้อยค่ะ เครื่องปรุงเราค่อยๆเติมนะคะ ก่อนจะเติมเครื่องปรุงเนี่ยเราต้องชิมก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะรสชาติจะเค็มเกินไปนะ หากรสชาติเค็มจัดนะคะ ให้เรานำน้ำมะขามเพิ่มลงไปได้เลยค่ะ น้ำมะขามจะไปตัดเค็มได้ดีนะคะ ซอสปรุงรสสูตรเจค่ะ ผงปรุงรสสูตรเจค่ะ และก็เกลือค่ะ เราก็ตั้งไฟแล้วก็เคี่ยวไปจนเต้าหู้ยี้ของเรามีความหนืดประมาณนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะเติมหัวกะทิที่เราเหลือเอาไว้ค่ะ เพื่อเพิ่มความมันแล้วก็ลดสีของเต้าหู้ยี้ลงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลนเต้าหู้ยี้ของเรา เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่ถ้วยกันนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลย และหาก เพื่อนๆชมวิดีโอนี้แล้ว ชื่นชอบและคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ และคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเป็นเมนู ยังเป็นเมนูอาหารเจอยู่นะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลกินเจ แล้วก็นำสูตรอาหารเจมาฝากกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อิ่มบุญอิ่มใจค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ